สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเฮียป้อจันทบุรี Thaiyangyont อีกเช่นเคยครับ อี พี นี้ก็จะมารีวิวรถ สอง คันคนละรุ่นนะครับแต่เป็นรถที่ที่โดดเด่นเหมือนกัน Fortuner ก่อนนะครับเป็นรถที่เป็นพ่อบ้านที่ว่าไม่ได้เป็นสายลุยนะครับเป็นรถวิ่งในเมืองนี่เองแต่ว่าเป็นคนที่ชอบสเต็ปการตกแต่งแบบนี้ซึ่งเป็น เอฟ ซี Thaiyangyont ดูรีวิว Thaiyangyont มาหลายคันเลยก็ตัดสินใจเข้ามาคุยกันก่อนนะครับว่าอ่าเขาอยากจะได้โจทย์สไตล์ล้อที่มิติล้อที่เป็นสไตล์ Mega พอลูกค้าได้เอารถมาเทียบล้อแม็กเนี่ยลูกค้าชอบมิติล้อความล้นที่เป็นลบยี่สิบสี่ยางที่ใช้ด้วยด้วยขีดจำกัดของการยกโช้คอัพเนี่ยเราเราก็ยกได้เต็มที่ก็อยู่ประมาณสักไม่เกินสองนิ้วหรือสองนิ้วครึ่งก็จะขีดจำกัดมีแค่นี้ที่ยังนั่งดีนะครับ Lenso Tire รุ่น อาร์ ที เอ็กซ์ เป็นขนาด สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ ออฟเซ็ตลบเลี้ยวนี่ไม่เหลือครับติดแน่ๆคันนี้ก็มีการแต่งซุ้มแต่การแต่งที่เนี่ยเราจะแต่งโดยการไม่ใช่นึกจะตัดก็ตัดนะครับเราจะดีไซน์ให้ดูสวยงามมองแล้วยังมองสบายตานะครับมาลงด้วยโช้คอัพ Profender โอ อี เอ็ม สองจุดศูนย์ นะครับพร้อม coil spring หน้าหลังเปลี่ยนปีกนกปรับองศานะครับเพื่อที่จะ set up มุมล้อได้กลับสู่สภาพปกติค่ากลางของ โอ อี เอ็ม ของโรงงานประกอบรถยนต์ feeling การนั่งของ สองจุดศูนย์ เนี่ยค่ากลางจากโรงงานมาเนี่ยค่อนข้างดีมากอยู่แล้วนะครับการตัดคลื่นการเข้าโค้งการทรงตัวค่อนข้าง complete นะฮะสมบูรณ์แบบนั่งเนียนๆนั่งนุ่มๆหนึบๆเลยคันนี้ ส่วนคันนี้อีกคันหนึ่งครับเป็นรถตัว Dolphin นะครับซึ่งเป็นรถไฟฟ้าเจ้าของรถท่านนี้ก็เป็นลูกค้าประจำของ Thaiyangyont นะฮะใช้รถประมาณห้าคันก็มาให้เรา set up ทุกคันคันนี้แรกๆออกมาจะเป็นรถแม่บ้านใช้ก็ใช้รับส่งลูกนะครับออกมาป้ายแดงเนี่ยก็มาใส่ล้อแม็กเป็นขอบสิบเจ็ดแล้วก็ใส่ยางเป็นไซส์ สองศูนย์ห้า สี่ ห้าสิบเจ็ด พอใช้ไปใช้มาด้วยอุปนิสัยการใช้รถที่เป็นแนวออฟโรดเนี่ยกลายเป็นว่ารถคันนี้ไม่ตอบโจทย์ลูกค้าลูกค้าก็เลยมาปรึกษาว่าเฮียป้อผมอยากจะดีไซน์รถคันนี้ให้มันเป็นรถสไตล์ออฟโรดทำได้ไหมด้วยฟ้ารุ่นนี้สามารถที่จะ set up ได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนโช้คด้วยนะครับซึ่งคันนี้เราดึงสเต็ปความสูงของลูกค้าขึ้นมาประมาณเกือบสามนิ้วแล้วก็ลงด้วยยาง Open Country ตัว เอ ที สาม ขนาด สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบเจ็ด ก็จะได้มิติรถที่ที่ดูแนวออฟโรดนะครับความสวยของดอกยางของแก้มยางก็ดูดีอยู่แล้วก็ดูดุดันดีนะครับส่วน feeling การนั่งคันนี้พอผมไป test เนี่ยนะครับเนื่องจากรถไฟฟ้าเป็นรถที่มีความหนักค่อนข้างมากอยู่แล้วถึงแม้จะไม่ได้เปลี่ยนโช้คแล้วยกขนาดนี้การขับขี่ยังขับสนุกขับสบายนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องเสียงของดอกยางเข้ามานิดหน่อยลูกค้าท่านนี้ก็บอกว่าโอเคตรงนั้นเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรเขาใช้รถยางที่เป็นดอกยางที่ใหญ่กว่านี้มาเยอะเป็นยาง mud terrain เป็นยางอะไรต่างๆมาเนี่ยขนาดนี้เขารับได้ ท่านใดต้องการตกแต่งแนวนี้ในรถหลาย ๆ รุ่นที่ยังไม่เคยทำมาสามารถเข้ามาปรึกษากับเราได้นะครับ ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากจะรีวิวให้ เอฟ ซี Thaiyangyont ได้รับชมกัน ท่านใดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดี ๆ แบบนี้ วันนี้ขอบคุณลาไปก่อน สวัสดีครับ